โอ้โหสี่คันนี่
สามคันพอเปล่า
ให้ให้ห้าเลยครับ หกยังได้เลย เจ็ดก็ได้นะไอ้เหี้ยไม่ติดนะ แปดก็ได้นะไอ้เหี้ยเก้าก็ดีนะไอ้สัตว์ ไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย เธอก็รู้ใช่ไหมฉันไม่มีรักมานานว่าจะเข้าหัวใจเนื้อเธอบางหัวใจซาตานเจมส์ฐานเป็นหนึ่งแก้วให้หัวใจเบาบาง ผมไม่เอาการเอางานเธอรู้ไหมว่าเธอทำให้ฉันเกลียดความรัก แต่ว่าผมชินแล้วครับเรื่องความรักผมไม่อินหรอกครับ ผมเลยนะมองดูทะเลดาว
อ่าพอดีเป๊ะ
อุ้ยเอาดิโคตรเป๋อะโคตรเป๋อะตำรวจ
อุ้ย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 บัมอ่ะบัมอ่ะ
โคตรเป๋อะ ไม่ได้บัมครับจอกพอดีครับ บอกกูบัมไอสัตว์มึงขวางทางกูอย่างงี้ไอ้เหี้ย ไม่ได้ขวางเขาไม่ได้ขวางหรอกแต่เขาจอดแบบหน้าผมนะผมต้องขี่ออกผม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 ก็ต้องเดินหน้าไงไอ้เหี้ยใช่ไหมน้องเลิฟ ถ้าบัมมันต้องขี่มาชนแบบจังๆอ่ะ น้องเลิฟ มาครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเมืองออนไนท์ซิตี้นะทุกคนอีกเช่นเคยนะครับก็ ตำรวจนะครับสามคันนะ user นะ สี่คันนะห้าคันนะครับก็ ถือว่ามากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับครอบครัวใหญ่นะครอบครัวนี้นะครับเออ ว่าไปไอ้เหี้ย รถตำรวจที่นี่ก็ถือว่าแรงนะครับไม่ช้านะ ตำรวจที่นี่ก็ถือว่าเยอะนะครับผม สะบัดไปหนึ่งครับ มันนึงกลัวสะบัดไหนไอ้เหี้ยอุ้ยมานะแรงนะคันนี้แรงนะ สะบัดไปสองครับ เดี๋ยวผมขี่ไปหาแฟนผมดีกว่านะครับ ไปอ้อยหน่อยแล้วกัน เอาดีเหอะ อุ้ยแล้วแม่งยิงยาง แล้วแม่งยิงยางกูเลยไอ้เหี้ยกูออกได้ประมาณหนึ่งวิไอ้สัตว์ คิดว่านี่คือนี่คือเคล่านะครับผมนะเออ ผมกำลังย้ำปืนนี้ให้หายนะคนดู ไอ้เหี้ยนี่ละห้าทีเออแล้วนะครับ มา มาดูว่าจะเออเปล่า ระหว่างของกับมันเนี่ยใครเจอใครเจอก่อนกัน <laughs> ตำรวจแม่งก็เก่งนะไหมเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ เลยหมดไอ้เหี้ย เลยหมดอะเจอกูอะ
บ้องถอยไปตั้งหลักก็ได้บ้องจอดประชิด
ร้อยยี่สิบกิโลเมตรที่ขับไปในน้ำถนนจะไม่ได้เห็นแสงไฟในเมืองที่สาดออกมาจากย่านพหลความฝันวัยเด็กที่ว่าที่มันมีค่ากว่าค่าขนมก็คือเป้าหมายที่ตัวกูสร้างไม่ใช่เสียงเห่าของเหล่าหมาข้างถนนเลยลองหยุดโคจรและคิดดูว่าทำไมกูต้องอยู่ในโลกที่ต้องมีคนมาฟิกกูและกูเคยบอกทุกคนที่ญาติสนิทหรือมิตรกูว่าให้เชื่อมั่นในตัวกูไว้ว่าเพลงจะเปลี่ยน
ไม่เห็นเล่าเลยแข่งอะไร กูถามว่าแข่งอะไร แข่งนอนด้วยไอ้เหี้ย ฮะ ไปแข่งนอนนะเปล่า ไอ้สัตว์ ไปแข่งนอนหรือเปล่าไอ้เหี้ย ใช่ปะ แข่งนอนปะปิดเทอมพอดีเลยไอ้เหี้ย แข่งนอนไอ้สัตว์ ก็ว่าใช่แล้วไอ้เหี้ยแข่งนอน กูก็เริ่มเบื่อๆแล้วไอ้เหี้ย